หลวงปู่ศิลา สิริจันโท สิบห้า เรื่องที่ท่านอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับองค์หลวงปู่ศิลา สิริจันโท หนึ่ง ท่านไม่ใช่คนร้อยเอ็ดโดยกำเนิดบ้านเกิดเดิมคือ สุรินทร์ สอง ท่านมีชื่อเล่นเดิมคือบิน ภายหลังเรียกกันหิน เพื่อมาสอดคล้องกับชื่อจริงคือ ศิลา สาม ท่านสอบได้เปรียญธรรมหกประโยคเป็นรูปแรกของสำนักวัดบูรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ด และเคยเป็นครูสอนปริยัติธรรม สี่ ท่านเคยขุดหลุมอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองดูจนชาวบ้านเรียกหลวงปู่หลุม ห้า ท่านเป็นลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่ทองมาถาวโรพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมของร้อยเอ็ด หก ท่านเชี่ยวชาญในพุทธาคมในด้านขับไล่สิ่งอัปมงคลผีสางต่างๆจนชาวบ้านเรียกท่านหลวงปู่หินผีย่านผีกลัว เจ็ด วัตถุมงคลที่โด่งดังมากสุดที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงคือตะกรุดห้อยคอสุนัขมีฤทธิ์คงกระพันยิงไม่ถูกสุนัขบ้างปืนขัดลำกล้องบ้างตะกรุดสมัยแรกเริ่มทำจากกระป๋องปลา กระป๋องและฝาบาตรตัดเป็นแผ่นจานแล้วม้วน ใส่พลาสติก แปด ท่านเป็นศิษย์สายวิทยาคมหลวงปู่สำเร็จลุนผ่านทางญาติท่านปทุมหลวงปู่ศรีบัวผ่านทางพ่อใหญ่พรหมาศิษย์หลวงปู่พิบูล และท่านยังเป็นศิษย์สายกรรมฐานโดยมีความเลื่อมใสศรัทธาและเคยไปพบหลวงปู่ฟั่นอาจาโลหลวงปู่เทศเทศสังสี หลวงปู่อ่อนศรี เก้า หลวงปู่บวชในคณะมหานิกายเนียนพระนับรวมที่ครองเพศสมณะได้หกสิบเอ็ดปีศึกสองรอบรอบแรกหนึ่งปีรอบสองแปดเดือนอุปสมบทรอบสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิบ หลวงปู่ท่านขอยัตติ แบบทันหีกรรมนับพรรษาต่อยัดเป็นสงฆ์คณะธรรมยุตในบั้นปลายชีวิตเพื่อบูชาพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานและเพื่อตั้งวัดพระธาตุหมื่นหินให้เป็นสังกัดธรรมยุต สิบเอ็ด วัตถุมงคลยุคแรกเริ่มตระกูลพระผงท่านแกะพิมพ์เองผสมมวลสารกดพิมพ์เองมีทั้งเนื้อดินเนื้อว่านและมวลสารต่างๆตามแต่ท่านจะหาได้ลูกศิษย์สมัยนั้นได้รับแจกกันทั่วหน้า สิบเอ็ด เหรียญเนื้อเงินรุ่นแรกสิบหกเหรียญจานเต็มเหรียญถือเป็นที่สุดของสายเหรียญราคาข้ามล้าน สิบสอง ท่านสำเร็จมูลกัจจายและแตกฉานคาถาวิทยาคมธรรมลาวตัวเซียน และเป็นหมอยาสมุนไพรโบราณ สิบสาม ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์อุปถัมภ์พระธาตุพนมเป็นรูปที่สามนับจากหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองในรอบเจ็ดสิบสามปี สิบสี่ หลวงปู่ท่านตาบอดด้านซ้ายเนื่องจากความดันในตา สิบห้า หลวงปู่ท่านสงเคราะห์วัดสังคมชุมชนโรงเรียนโรงพยาบาลมากกว่าร้อยล้านบาท หลวงปู่ท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิ ท่านจึงมีบารมีสูงมากจนพวกเราเหล่าลูกศิษย์ได้อาศัยร่มเงาบารมีแห่งพระอริยสงฆ์ผู้มีเมตตาอันประมาณไม่ได้ ขอบคุณข้อมูลจากผู้เรียบเรียงวิดีโอนี้ เพื่อเผยแพร่ประวัติหลวงปู่ศิลาเท่านั้น เรียบเรียงจากข้อมูลจากสื่อต่างๆ โดยอาจารย์โด่งและอาจารย์ลิง